กาแฟ สำหรับ ทหารรุ่นสมัยเก่า กาแฟ สมัยนี้เรียกกาแฟ สมัยก่อนเรียกน้ำยาสมุนไพร น้ำสมุนไพร หนึ่งแก้วเนี่ย ถ้าแบบเข้มข้น แก้วนี้ กินได้เป็นห้าสิบคน คนละหนึ่งอม คนละหนึ่งอม แบบนี้เต็มที่ เป็นกองทัพ กินแล้วให้ได้ประโยชน์กับสุขภาพ กินแล้วบำรุงร่างกาย กินเพื่อบำบัดร่างกาย นะ วันนี้ใช้น้ำสามนี้ คนเยอะ ไม่พอ ปั่นปันสุขสนุกกับชีวิต จงใช้ชีวิต อย่างมีคุณค่า นะ อย่าเห็นกับประโยชน์ส่วนตนจนลืมประโยชน์ส่วนรวม ผลประโยชน์รวมรวม อย่าลืม รักษาคุณธรรม รักษา สำนึกดี รักรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะ แผ่นดิน มีอาหารให้ เลี้ยงได้คนทั้งโลก ถ้าคุณหยุดความโหย ความกระหาย กระหือรือ ของความเจ็บปวด ศึกสงคราม ไม่ได้ทำให้ ไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิต ดีขึ้น ผ่อน ผ่อนความโกรธ ความป่าเถื่อน ความบ้าคลั่ง ออก ออกจากจิตใจ อัตตาในตัวอันตราย อัตตาในตัวอันตราย เราผ่านมาแล้ว เราหยุดแล้ว ท่านนะหยุดเถอะ นะ วัตถุ จริงๆ กลับมาอยู่กับ กลับมาอยู่กับตัวตน แต่ก็อย่าลืมคนรอบข้าง ช่วยเท่าที่ช่วย หนุนเท่าที่หนุน ก่อเท่าที่ก่อ ความโลภทำลาย ทำร้ายธรรมชาติ ธรรมและชาติ ถามตัวเองว่าอยู่มากี่สมัย รับรู้มากี่สมัย จากปากผู้เฒ่าผู้แก่ ตัวเรา ประสบการณ์ตรง รับจากครูบา ปู่ย่าตายายที่ส่งทอดกันมาด้วยคุณธรรม อย่างน้อยห้าสมัย อย่างน้อยห้าสมัยจากปาก จาก จากปากด้วยความจริง การประพฤติปฏิบัติตน ครบทุกรส มีทุกครูบาอาจารย์ <coughs> เสือสิงห์กระทิงแรด ครูบาชั้นครู ทำดีกันเถอะ